นี้สังโยชน์ที่สร้างการเกิด ที่เราละนันทิเรื่อยๆละนันทิละนันทิละนันทิทำให้การผูกจิตติดกับอารมณ์เนี่ยมันสั้นลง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 เห็นไหม จิตที่ผูกกับอารมณ์ไปเนี่ยก็คือเกิดคือชาติหรืออุปตินั่นเองนะ แล้วเราทำให้อุปติเนี่ยมันสั้นลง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  <coughs> พอสั้นลงดุจกระพริบตาเกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บกระพริบตาเดียวแต่ยังเกิดอยู่เห็นนะ ยังเกิดอยู่นี่ยังมีภพอยู่เห็นนะแต่ชาติเนี่ยไม่ไหลไปละ เมื่อชาติไม่ไหลไปเนี่ยอุปติเนี่ยละได้ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิละได้ คนที่ละได้ตรงเนี้ยจะเป็นอันตราปรินิพพายีพอกายแตกทำลายพวกก่อนที่จะไปได้ภพใหม่เนี่ยปรินิพพานปรินิพพานปรินิพพาน มันเกิดอุปนิสัยในการละนันทิในการทิ้ง มันก็ตามสัตตานังไปเนี่ย เท่ากับว่าสัตตานังเป็นคนรู้ทุกเรื่องเข้าใจไหม รู้ทุกเรื่องเป็นคนเดินมรรคเป็นคนรู้ขันธ์ห้าคนหลุดพ้นอะไรต่ออะไรทุกอย่างเลย แต่พอหลุดพ้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่เรียกผู้ยึดติดเพราะสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดเราก็เลย พระศาสดาก็เลยมีศัพท์บัญญัติใหม่ว่าไปเรียกผู้ยึดติดไม่ได้ ก็เรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในการหลุดพ้นก็เขารู้ว่าเขาหลุดพ้นไง มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วใช่ไหมอย่างนี้ ทีนี้ เราละสังโยชน์ที่สร้างการเกิดได้เนี่ยเราเป็นอันตราปรินิพพายี แต่ภพยังมีอยู่ จิตยังไปรับรู้แล้วก็ดับรับรู้แล้วก็ดับ ตรงนี้เรียกว่าสังโยชน์ที่สร้างภพหรือภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภพที่ได้มาเป็นเครื่องผูก เราได้ภพมาพัว เราพอใจนี่พอใจในภพ ความอยาก ในการที่จะไปสู่ภพเนี่ยเรียกภวะตัณหา ตัณหาในการสร้างภพเห็นนะ เราจะเข้าใจเลยแต่ละคำแต่ละคำที่พระเจ้าทรงบัญญัติเนี่ยนะ ตัณหาในการสร้างภพทำให้เกิดมีการมาการไป และดูที่วัชชะถามพระศาสดาว่าเมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วสัตว์ยังไม่ได้กายใหม่เนี่ยอะไรเป็น เหตุปัจจัยของการไปได้กายใหม่ หรือโยมตายเนี่ยจากมนุษย์ไปปุ๊บแล้วโยมจะไปเป็นเทวดาอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้ไปเป็นเทวดาได้กายเทวดาตรงนี้ ตัณหาไง นะ ตัณหาเป็นตัวพาไป ความอยากเป็นตัวนำแสงไปเนี่ย สู่ผืนนาเห็นไหม หรือวัชชะเนี่ยถามในลักษณะของเปลวไฟที่หลุดลอยไป แล้วอะไรเป็นเชื้อพระศาสดาบอกอากาศเป็นเชื้อ <coughs> ของเปลวไฟนั้น นั่นคือตัณหาเนี่ย มันมีอยู่ในตัวของมันที่เปรียบเหมือนเมล็ดพืชสด ตัณหาคือยางในพืชเห็นไหม